Camp Step สวัสดีค่ะ เก็บรวบรวมดอกไม้งามมาฝากทุกคนค่ะ พาชมธรรมชาติดอกไม้สวยๆกันค่ะ นี่ดอกกล้วยไม้สีม่วงค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน และนี่คือชมพูดอกพังพวยค่ะ นี่คือดอกต้อยติ่งค่ะ และตามมาด้วยดอกพังพวยขาวจุดแดงค่ะ สวยงามค่ะทุกคน ที่ทุกคนเห็นนี่คือดอกอ่อนนะคะของเถาวัลย์หลงค่ะ ยังไม่บานค่ะทุกคน นี่ค่ะดอกเถาวัลย์หลงที่บานแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะทุกคน ตามมาด้วยดอกรักสีขาวค่ะ เกิดขึ้นเองธรรมชาติเลยค่ะ และนี่คือดอกการะเวกหอมๆเลยค่ะ สีเหลืองสวยงามค่ะ ได้น้ำฝนงามมากเลยค่ะทุกคน